ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองไผ่ตำบลหนองผักนากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญอันยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัวเชิญมาสักการะห้ามงคลสถานภายในวัดหนองไผ่กราบพระประธานพระพุทธรูปปางปรินิพพานหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งประดิษฐานในโบสถ์มหาอุดอันวิจิตรสร้างจากอิฐโบราณขอพรพระใหญ่พระพุทธสิทธัตถะศากยวงศ์ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหัตตธาตุของพระโมคคัลลานะผู้ทรงฤทธิ์พระสารีบุตรผู้ทรงปัญญาพระศิวลีผู้มีลาภสักการะและพระพากุละผู้มีอาพาธน้อยซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศพม่ากราบหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่สายครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานอรัญญวาสีณเจดีย์ปทุมบุรพาจารย์ปิดทองรูปหล่อหลวงปู่สังวานเขมโกอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณบุรีณมณฑปกลางน้ำบูชาครูหลวงพ่อสุวัตสุวัฒโนอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ผู้ดำริสร้างห้ามงคลสถานณพิพิธภัณฑ์สุวัฒโนนุสรณ์เชิญชวนกุลบุตรผู้ใฝ่ธรรมร่วมอุปสมบทหมู่เพื่อฉลองพระอุโบสถใหม่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมบวชเนกขมมะปฏิบัติธรรมตลอดงาน เก้า วัน เก้า คืนดำเนินงานโดยพระอธิการสมพงษ์สมวังโสเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่รูปปัจจุบันร่วมบุญมีดตัดหวายหรือออกโรงทานติดต่อพระอาจารย์สมพงษ์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า สี่ หก ห้า สาม และจองร้านค้าติดต่อคุณรังดอนเจดี ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า อย่าลืมขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองไผ่ตำบลหนองผักนากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด